สวัสดีค่ะ ทักทายนะคะเพื่อนๆทักทายนะคะ มาดามเข้าครัวนะคะ วันนี้เข้าครัวนะคะ แซ่บเวอร์นะคะ เฮ็ดน้ำยาข้าวปุ้นพี่น้องเอ้ยทานน้ำกินด้วยกันไหมคะ ไม่ได้เห็นหน้าเราพาคิดถึง บ่ได้เห็นหน้าเพื่อนฝูงแล้วคิดฮอดเด้อพี่น้องเอ้ย อยู่บ้านแบบสวยๆนะคะวันนี้ ทาปากแดงๆแจ๊ดๆกันนะคะ ปากแดงก่อนนะคะ พี่น้องอืม กินทานน้ำกินด้วยกันนะพี่น้องเข้าครัวนะคะวันนี้เข้าครัวนะคะ ทานน้ำกินน้ำยาป่านะคะบอกไว้ก่อน น้องๆพี่มาดามอยู่บ้านนะคะ วันนี้อยู่บ้านนะคะ ฮึบฮึบฮึบอยู่คนเดียวนะคะลันลาลันลานะคะ บอกไว้ก่อน ต้มน้ำจีนนะคะ แซ่บแซ่บ แซ่บแซ่บแซ่บมากนะคะ เวอร์ด้วยอีกต่างหากนะคะบอกไว้ก่อน แซ่บเวอร์นะคะ วันนี้วันที่เจ็ดนะคะสุขสันต์วันเกิดนะคะเพื่อนๆคนไหนที่เกิดวันที่เจ็ดนะคะ ทานนะคะ น้ำจีนนะคะดู น่าทานมาก น่าทานมาก น้ำจีนนะคะน้ำจีนน้ำยาปลานิลนะคะ น้ำยาปลานิลนะคะแซ่บเวอร์ แซ่บเวอร์นะคะ พี่น้องเอ้ย ปลานิลพี่น้องปลานิลปลานิลกับปลาทูนะคะ ปลาทูปลาทูปลาทู ปลาทูปลาทูปลาทู หอมหอมพี่น้อง ชิมกันพี่น้องชิมกันฝีมืออีก สีมือสีมือฝีมือ ปื๊ด ฝีมือพี่น้องฝีมือสุดยอดอีหลี ใส่น้ำปลาแดกเหยาะๆหนึ่งนะคะ ใส่น้ำปลาแดกเหยาะๆก่อนนะคะ มาดามพร พี่อยู่บ้านนะคะ พี่มาดาม Wan อยู่บ้านนะคะ มาดามลันลาสารคาม อินนอร์เวย์อยู่บ้านนะคะ น้องๆ มาดามเจ็ดขาน้องเจ็ดขา มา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  มาดามโพเตโต้ค่ะ มามามา พี่กินตนาค่ะ น้องๆค่ะ เชิญนะคะ น้องเจนนี่ น้องลิซซี่ น้องพอลล่า น้องยาย่านะคะ อืม อืม พี่มาดามอยู่บ้าน ปลุกปลาแดกปลาแดก ปลาแดกปลาแดกพี่น้อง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 ทำเองนะคะ ปลาร้าทำเองนะคะ ต้มเองนะคะ อร่อยมาก พี่มาดามจะทำปลาร้าขายนะคะน้องๆ เชิญชิมได้นะคะ ปลาร้าจะทำสูตรมาดามเองนะคะ ปลาร้าแบรนด์มาดาม Wan ลันลาสารคาม อินนอร์เวย์ปลาร้ามาดามจะไป ไปปรุงปลาร้าที่อำเภอสตึกนะคะ ที่สตึกนะคะ พี่น้องเอ้ย มาดามจะทำปลาร้าขายแล้วเด้อพี่น้อง แบรนด์ต้องแซ่บนะคะ ต้องแซ่บต้องนัวนะคะ จับไว้ก่อนนะคะ พี่น้อง ว้าย ตักไม่ได้เลยพี่น้องตักไม่ได้เลย กวนกวนพี่น้องปลาร้า ซื้อปลาร้ามาปรุงเองพี่น้องแซ่บแซ่บสูตรมาดามเองนะคะ เดี๋ยวจะหาว่าโม้ ให้ชิมได้นะคะ ชิมนะคะ พี่น้องต้มปลาร้าใส่น้ำกระเทียมดองใส่กะปิใส่น้ำมะขามเปียกนะคะ แล้วก็ ปลา ปลาร้าปลานิลนะคะปลาร้าหมักเองนะคะ ปลาปลาจอมปลา ปลาสอยพี่น้อง ปลาสาม ปลา ปลาขาวหางแดงนะคะ ปลาขาวหางแดงแล้วก็ ปลาสร้อยปลาสร้อยปลานิลพี่น้องปลาแดก แซ่บแซ่บ อืมแล้วอีพี่น้องฝีมือ ฝีมืออีหลีพี่น้อง นี่พี่น้องแซ่บ มัว จักสีแล้วพี่น้อง ของแท้ต้องมาดาม Wan ลันลาสารคามอินโนเวนะคะแบรนด์แบรนด์มาดามนะคะ แบรนด์เราเองนะคะ มาดามสตึกนะคะ โอ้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 แซ่บมาก แซ่บมากสั่งได้นะคะเดี๋ยวมาดามปรุงปลาร้าขายนะคะ แบรนด์มาดามวันลันลาสารคามอินสติกนะคะ ทำปลาร้าขายนะคะยี่ห้อแบรนด์มาดามเองนะคะเดี๋ยวมีรูปถ่ายมาดามด้วยนะคะกอดปลาร้าอยู่อย่างนี้นะคะกอดปลาร้าอยู่อย่างนี้นะคะ เดี๋ยวปลาร้าตกแตก แซ่บหลายแซ่บนัวหลายพี่น้องเอ้ยสีสันก็งามงามสีสันได้ค่ะ พี่น้อง กินกับข้าวเหนียวสึกกะแซ่บพี่น้องเอ้ย น้องๆคะวันนี้อยู่บ้านนะคะ แวะชิมได้นะคะ ก่อนจะ สั่งได้นะคะวันนี้ทำเมนูหนุนกินนะคะสั่งได้นะคะ ชุดละร้อยนะคะชุดละร้อยนะคะน้องๆสั่งได้นะคะ เดี๋ยวมาดามลงขายนะคะเดี๋ยวมาดามลงนะคะน้องๆสั่งได้นะคะ คนละสองชุดสองชุดก็ได้นะคะเดี๋ยวไปส่งส่งถึงหน้าบ้านเลยนะคะ มาดามจัดเองนะคะน้ำพริกตำเองพริกแกงตำเองโขกเองนะคะ แล้วก็อย่างเผ็ดอย่างแซ่บนะคะแล้วก็ปลาร้าก็ปรุงเอง แล้วก็ ปลานิลปลาทูนะคะปลานิลหนึ่งตัวนะคะปลาทูสองเข่งนะคะ หอมแล้วก็ใส่รากผักชีด้วยนะคะโรยหน้า แล้วก็กระชายเยอะๆกระชายเยอะๆแล้วก็ ใบมะกรูดเยอะๆแล้วก็ลูกมะกรูดนะคะ บอกเอาแต่เปลือกมันนะคะบอกเอาแต่เปลือกลูกมะกรูดนะคะแล้วก็มาซอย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 หั่นหั่นเล็กๆแล้วก็มาบดนะคะ มาบดกับกระชายนะคะ ล้างสะอาดสะอาด แล้วก็มาบดมาบดแล้วก็ ตำใส่พริกแกงนะคะพริกพริกแห้งรสจัดจ้านนะคะ รสจัดจ้านต้มต้มก่อนนะคะต้องสองชั่วโมงนะคะ แล้วมาโขกตำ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 พี่น้องเอ้ยแล้วก็กะปิ ใส่กะปิ ตำนะคะนัวมาก พริกแกงมาดามแซ่บเวอร์แซ่บเวอร์นะคะสั่งได้นะคะหลังไมค์ได้นะคะ น้องๆสั่งได้นะคะ อร่อยมากสั่งได้นะคะ อยากขายนะคะอยากขาย สั่งมานะคะใกล้ๆส่งได้นะคะพี่มาดามส่งเองนะคะ ไกลๆไม่ได้ส่งนะคะส่งแต่ใกล้ๆนะคะ ไกลๆไม่ได้ส่งเด้อส่งใกล้ๆนะคะ ไม่ได้เห็นหน้าแล้วพาคิดถึง เมนูจัดจ้านนะคะ ฝีมือจริงๆนะคะรสชาติบ้านๆนะคะ รสชาติสารคามรสสามรสเลยนะคะสามรสเลยนะคะ รสชาตินอร์เวย์ สตึกสารคามนะคะ สามรสชาตินะคะบอกไว้ก่อน เดี๋ยวพี่น้องรสชาติอร่อยสุด เดี๋ยวจริงๆนะคะ สั่งได้นะคะว่างแล้วนะคะเดี๋ยวมาดามโพสต์ลงนะคะน้องๆเดี๋ยวคุณป๋าไปส่งให้ถึงที่นะคะ ดูนะคะ น่าทานไหมคะสั่งได้นะคะส่งถึงที่นะคะ ดูนะคะโรยด้วยผักชีนะคะพริกแกงโขกเองนะ โขกเองนะคะ อร่อยเวอร์ดูแต่แม่ค้าแซ่บเวอร์นะคะแซ่บเวอร์นะบอกไว้ก่อน เข้มข้นนะคะรสเข้มข้นนะคะ อร่อยมาก อร่อยมากดูนะคะ สั่งได้ตอนนี้เลยนะคะเดี๋ยวบ่ายสามบ่ายสี่โมงส่งถึงที่นะคะอาหารเย็นเลยนะคะ แซ่บนะคะ บ๊ายบายขอบคุณนะคะที่กดกดกดติดตามมาดามนะคะแล้วก็สั่งด้วยสั่งนะคะ ชุดหลังไมค์ได้นะคะหลังไมค์นะคะ นานแล้วไม่ได้ทำของขายเลย วันนี้ขอทำขายสักหน่อย ทำของขายสักหน่อยนะคะแซ่บเวอร์อ่ะพี่น้องแซ่บแซ่บ เดี๋ยวสิว่าตัวสิว่าตัวพี่น้อง ดูแต่แม่ค้าก็รู้แล้วนะคะว่าแซ่บนะคะ โอเคนะคะบ๊ายบาย รักนะคะ ขอบคุณนะคะที่กดกดกดเข้าติดตามนะคะแล้วก็ หลังไมค์หามาดามพี่ได้นะคะ บ๊ายบาย ขอบคุณนะคะที่สั่งนะคะ อยากขายนะคะแม่ค้าอยากขายนะคะ